กิจกรรมกระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของหลายอย่าง
ทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลง เด็กๆคะวันนี้ครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆเคยนับตัวเลขไหมลูก
เคยค่ะ
ไหนหนูลองนับตัวเลข1 ถึง 20ให้ครูฟังหน่อยสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
มี20เลขใช่ไหมแล้วตัวเลขเนี่ยเขาใช้ทำอะไรใช้บอกอะไร บอกจำนวนใช่ไหม วันนี้ครูก็จะพาหนูอะมาบอกจำนวนเหมือนกันโดยการที่ครูอะมีกระดาษหนึ่งแผ่น กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของมากมายหนูเห็นไหมว่าบนโต๊ะหนูอะมีสิ่งของเยอะแยะเลยใช่ไหม มันมีอะไรบ้างหนูลองบอกครูหน่อยสิ
ช้อน
ช้อน
หลอด
หลอดใหญ่
หลอดเล็ก ไม้บรรทัด
มีอะไรอีกกระเป๋า
กาว
กาวมีของเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมเดี๋ยวครูอ่ะจะให้หนูเอาของเล่นพวกนี้ มา จัดเรียงยังไงก็ได้เอามาวางไว้ในกระดาษ A4 ของครูเนี่ยให้ได้มากที่สุดโอเคไหมคะ อ่ะงั้นเริ่มเลย เดี๋ยวครูจะให้หนูเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งบนโต๊ะเนาะเอามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ให้หนูอะค่ะนับจำนวน สิ่งของที่อยู่บนกระดาษเนี้ยว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละชิ้นโอเคไหมคะ อ่ะในหนูลองนับพอหนูนับเสร็จปุ๊บให้หนูอะแปะติดป้ายกำกับไว้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ เด็กๆคะ เดี๋ยวครูจะให้เพื่อนๆเนาะนำเสนอให้ดูว่าในกระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยของเพื่อนน่ะมีอะไรบ้าง
มีตัวต่อ 15 อันค่ะ มีลูกแก้ว 45 อันค่ะ มียางลบ 1 อัน มีกบเหลา 2 อันค่ะ
จากกิจกรรมเนี้ยหนูได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างลูก
ความรู้
ความรู้เรื่อง
เรื่อง
อะไร
กระดาษแผ่นเดียวสิ่งของหลายอย่าง
แล้วได้อะไรอีกทำไมอะมันถึงได้ความรู้เรื่องกระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของหลายอย่างหนูได้อะไรอีกคะ ได้เรื่องของอะไร เราเอาไปทำอะไร
เอาไปวาง
หนึ่งคือเราเอาไปวางใช่ไหมเราเอาไปออกแบบถูกไหมว่าเราจะจัดวางสิ่งของยังไงให้ในหนึ่งกระดาษเนี่ยได้สิ่งของเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหม อ่ะเสร็จปุ๊บเราได้อะไรอีกลูก ได้เรื่องของอะไรเราทำอะไรต่อมา
จำนวน
จำนวนทำอะไรกับจำนวนคะ นับใช่ไหมเราได้รู้จักการนับจำนวนใช่ไหมอ่ะโอเค อันนี้คือกิจกรรมกระดาษแผ่นเดียวกับสิ่งของหลายอย่าง